แจกสูตรชาเขียวปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์มีส่วนผสม และทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมเกล็ดชาเขียวแท้มานะครับ หลังจากนั้นตักเกล็ดชาเขียวลงใส่ก้านชงกาแฟนะครับ เกล็ดชาเขียวนี้เราใส่ไป สิบสี่ กรัมนะครับ เราใช้เป็นชาตรามือนะครับ เพราะว่าสะดวกและก็หาง่ายนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มกรองหรือว่าเริ่มสกัดเอาน้ำชาแบบเข้มข้นสกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำชานี้เราสกัดออกมา สอง ออนซ์นะครับ หลังจากได้น้ำชาเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูชาเขียวนมสดปั่นสูตรเข้มข้นนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ หก ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เตรียมปั่นได้เลยนะครับ เราเตรียมโถปั่นมานะครับ แล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบ ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยน้ำชาที่เราปรุงเตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคน อันนี้คือเมนูชาเขียวนมสดปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำไม่ง่ายนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทเลยนะครับ วันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มา top วิปปิ้งครีมนะครับ top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ว้าว ฉ่ำๆน่ากินสีสวยหอมเข้มข้นมากๆเลยครับ ละมุนมากๆเลยครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาราดด้วยน้ำชานะครับ น้ำชาที่เหลือก้นแก้วนะครับราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ละมุนมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดปั่นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับทุกคน น่ากินมากๆเลยครับ